มัจจุราชสีรุ้ง ตอนสิงห์สาวแห่งสาละวิน บทที่ 24 คนอำมหิต คนที่จิตใจกร้าวแข็งและตนเองก็เป็นเพชฌฆาตสังหารชีวิตอื่นๆราวกับผักปลามาแล้วตายยากที่สุดแม้สมองและประสาทส่วนใหญ่จะไม่สั่งการอีกแล้วแต่ร่างกายก็ยังชักกระตุกและดิ้นพลาดดวงตาทั้งสองเหลือกลานหลับหลับเปิดเปิดปากอ้าพังงาบเขาอาจทุรนทุรายอยู่เช่นนี้ต่อไปเป็นเวลานานเพราะหัวกระสุนมีหน้าตัดและกำลังขับน้อยเกินไปแค่.22 ลูกช็อตเท่านั้น สตรีสาวโฉมงามผู้บัดนี้สวมวิญญาณของมัจจุราชร้ายเสิร์ฟเข้ามาประชิดคราวนี้จี้ปากกระบอกปืนกึ่งอัตโนมัติขนาดจิ๋วลงที่หว่างคิ้วอันสั่นกระตุกอัดหัวกระสุนอันน่าเอ็นดูนั้นเข้าไปเป็นนัดที่สาม อากัปกิริยาอันน่าทุเรศทั้งมวลก็ยุติสิ้นสุดลงโดยกระสุนนัดนั้น ปิ่นล่าประคองศีรษะขึ้นกระชากผ้าปูที่นอนลงมาจากเตียงม้วนขยุ่มสอดเข้ารองไว้ใต้ศีรษะก่อนที่โลหิตจากบาดแผลจะโกรกลงอาบพื้นมากมายนัก มันถูกดูดซับโดยผ้าผืนนั้น และแผ่รอยคราบอันแดงคล้ำขยายกว้างชุ่มโชกขึ้นทุกขณะ ระยะเวลาระหว่างนี้หล่อนดำเนินการค้นอย่างรวดเร็วแต่ก็รอบคอบและใจเย็นที่สุดเริ่มจากของที่ติดอยู่กับตัวก่อนแล้วก็กระเป๋าเดินทางขนาดย่อมตลอดจนสมบัติทุกชิ้นภายในห้องนั้น นามบัตรและสถานที่ติดต่อแห่งหนึ่งของเฉียบชัยนรงค์ ถูกพบอยู่ในซองธนบัตรในกระเป๋าหลังกางเกงของผู้ตายซึ่งถอดแขวนไว้ที่ขอแขวนเสื้อประจำห้อง เอกสารอีก 2-3 ชิ้นในกระเป๋าเดินทางอาวุธปืนพร้อมลำกล้องเก็บเสียง มีดขนาดเล็กและแคปซูลบรรจุไซยาไนด์นอกนั้นก็เป็นเครื่องใช้ติดตัวที่ปราศจากความสำคัญ หล่อนถอยมาประชิดประตูอีกครั้งตบเบาๆเป็นสัญญาณมีเสียงตบประตูจากเบื้องนอกตอบเข้ามาจึงถอดล็อกเปิดออก ชายร่างใหญ่ในชุดพนักงานรักษารถคนเดียวกับที่โผล่เข้าไปปูที่นอนให้แก่ผู้โดยสารห้องนอนทุกคนถลันพรวดเข้ามา โยนศพและก็สมบัติติดตัวทุกชิ้นออกไปทางหน้าต่างเช็ดเลือดทุกหยดให้เกลี้ยงสะอาดที่สุด นั่นเป็นคำสั่งในภาษาเงี้ยว ชายผู้นั้นก้าวข้ามศพตรงไปที่หน้าต่างเลื่อนหน้าต่างลวดที่ปิดขึ้นชิดขอบลงแล้วก้มลงอุ้มร่างที่นอนตะแคงคูอยู่กับพื้นขึ้นมาค่อยๆส่งออกไปทางขอบหน้าต่าง มันเป็นความดำมืดของราตรีในขณะนี้เสียงลมพัดอู้เข้ามาเย็นยะเยือกระคนกับเสียงล้อเหล็กกระทบข้อต่อของรางในจังหวะถี่กระชั้นพอได้จังหวะก็ผลักร่างนั้นหลุดหายวับลงไปอย่างเงียบเชียบราวกับหย่อนถุงขยะ ต่อมาก็จัดการโยนกระเป๋าเดินทางเสื้อผ้าและรองเท้า ภายในห้องออกไปทีละชิ้นจนหมด ครั้งสุดท้ายเป็นผ้าปูที่นอนซึ่งกองซับเลือดอยู่ กุหลาบไฟแห่งแคว้นฉานยืนมองดูคนของหล่อนปฏิบัติตามคำสั่งอย่างสงบแล้วยื่นกระเป๋าเอกสารเล็กๆที่ยึดไว้ให้ เก็บนี่ไว้ด้วย รีบออกไปเถอะพะยะค่ะไม่ต้องห่วงทางนี้เกล้ากระหม่อมจัดการเอง ตรวจให้ดีอย่าให้คราบเลือดเหลือติดอยู่แม้แต่หยดเดียวเมื่อถึงปลายทางให้รู้กันแต่เพียงว่าผู้โดยสารคนนี้หายไปเฉยๆอย่างปราศจากร่องรอยอาจจะแอบลงที่ไหนก่อนก็ได้ แล้วหล่อนก็ผลุบออกมา เฉียบผงกศีรษะขึ้นจากที่นอนเหยียดยาวตามสบายเมื่อผู้ร่วมห้องของเขาก้าวเข้ามา แขกของคุณกลับออกไปนานแล้วเหรอ หล่อนถามด้วยเสียงนุ่มเดินไปที่อ่างล้างหน้าประจำห้องไขน้ำลงอ่างเอาสบู่ฟอกมือและเพราะเขานอนหันหัวไปทางหน้าต่างรถสะโพกอันกลมกลึงด้านหลังภายใต้กางเกงผ้ายืดของร่างที่ยืนล้างมืออยู่จึงค้ำอยู่ตรงหน้าห่างเพียงศอกเดียว หยกหยกนี่เอง เขาโกหกหน้าตาเฉยใบหน้าที่ปรากฏอยู่ในเงาสะท้อนของกระจกเหนืออ่างล้างหน้ายิ้มนิดนึงแต่อีกฝ่ายมองไม่เห็น เขามีธุระอะไรกับคุณ เสียงนั้นเนิบเนิบเนยเนยอย่างไม่เจตนาจะได้คำตอบคล้ายๆจะเพียงให้มีเรื่องพูดกันเท่านั้น นิดหน่อย ปิ่นล่าออกเสียงหัวเราะเบาๆสะบัดมือแล้วเช็ดมือกับผ้าขนหนูเล็กๆขอโทษนะถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันไม่สมควรจะถามฉันถามคุณไปอย่างนั้นเอง เป็นยังไงภรรยาของคุณคนนี้มารยาทดีมากไหมเมื่อสามีมีแขกที่จะปรึกษาหารือกันในเรื่องลับก็ปลีกตัวออกไปเสีย ดีอย่างมหาวายร้ายทีเดียวแหละ แค่ผมอยากรู้ว่าคุณหายไปไหนมาอ้าวฉันไม่ได้บอกหรอกเหรอว่าฉันออกไปคุยกับเพื่อนที่โดยสารมาในรถห้องแอร์ นั่นมันเป็นสิ่งที่คุณบอกกับแขกของผมเพื่อจะหาโอกาสปลีกตัวออกไปแต่ผมต้องการรู้ความจริงว่าคุณไปไหนมา หล่อนหันกลับมาริมฝีปากพรายไปด้วยรอยยิ้มที่ยากจะอ่านความหมาย ก็ไปยืนตากลมชมวิวอยู่ท้ายขบวนไม่ได้ไปไหนหรอกยังไม่ดีอีกเหรอที่คุณมีเรื่องลับจะคุยกันและฉันก็เปิดโอกาสให้ไม่นั่งกันท่าอยู่ กล่าวเรื่อยๆปนหัวเราะพลางก็หย่อนกายลงบนเบาะที่นั่งซึ่งบัดนี้ถูกดัดแปลงเป็นเตียงชั้นล่างและเฉียบยึดครองอยู่ ว่าแต่นี่แน่เตียงล่างเนี่ยควรจะเป็นเตียงของฉันไม่ใช่เหรอคุณควรจะปีนขึ้นไปนอนเตียงบน เบอร์ที่นอนของผมมันอยู่เตียงล่างเบอร์ของคุณก็ควรจะเป็นเตียงบน แต่คุณเป็นผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษเมื่อมีความจำเป็นที่จะต้องร่วมห้องกับสุภาพสตรีคุณก็ควรจะอำนวยความสะดวกให้สุภาพสตรีคนนั้นด้วยคุณปีนขึ้นไปนอนข้างบนนั่นสะดวกกว่าฉัน เฉียบสั่นศีรษะช้าๆแล้วทันทีนั้นเขาก็รวบเอาหล่อนเข้ามาไว้ในวงแขนทิ้งกายลงนอนโดยร่างอวบแข็งแรงนั้นให้เอนทับลงมาด้วย ตัดสินใจง่ายๆดีกว่าเรานอนเตียงล่างนี่ด้วยกันรู้แล้วรู้รอดแล้วก็ควรจะนอนกอดกันด้วยในฐานะที่เราเป็นสามีภรรยากัน ร่างนั้นเอนทาบลงไปบนอกเขาด้วยวิธีจู่โจมกระทันหันก็จริงแต่ชั้นเชิงของนางสมิงร้ายมันประกาศให้ทราบชัดด้วยลวดลายของศิลปะแห่งการต่อสู้ประชิดตัวเพราะว่าท่อนแขนข้างหนึ่งของหล่อนกดยันติดอยู่กับกระเดื่องของเขาพอดีเฉียบผิวปากยาวชำเลืองดูลำแขนข้างนั้นพร้อมกับยิ้มไม่เป็นสุขนัก ร้ายกาจจริงๆเขาครางออกมา เห็นจะฝึกมาอย่างมากทีเดียวนี่ นางเสือดาวร้ายแห่งสาละวินหัวเราะฮือๆอย่ารวดเร็วไวไฟให้มากเกินไปนักนะคุณเฉียบและอย่าให้ฉันต้องเตือนคุณด้วยวาจาบ่อยครั้งด้วยถึงแม้ในด้านกำลังกายฉันจะด้อยฝ่าคุณก็จริงแต่คุณก็มีโอกาสที่จะเผลอได้เชื่อไหมว่าในพริบตาเดียวที่คุณเผลอถ้าไม่คิดจะเลี้ยงกันละก็ฉันจะเอาคุณถึงขั้นพิการหรือตายส่งไปเลยก็ได้โดยไม่ยากขอให้รู้ไว้อีกครั้งนะฉันผ่านหลักสูตรของ Hand to Hand Combat และก็เคยฆ่าคนด้วยมือเปล่ามาแล้วถูกละถ้าจะต่อสู้กันจริงๆฉันสู้คุณไม่ได้หรอกพละกำลังและก็โดยสภาพร่างกายของคุณได้เปรียบมากฝีมือหรือชั้นเชิงในการต่อสู้ประชิดตัวคุณก็อาจจะเหนือกว่าฉันแต่จังหวะเผลอของคุณมีแน่ๆถ้าคุณจะคิดลวนลามฉันละก็เอาละปล่อยฉันออกหรือว่าจะให้ฉันบดท่อนแขนนี่ขยี้ลงไปบนกระเดือกของคุณ ก็ไหนว่าเราแต่งงานกันแล้วไม่ใช่เหรอภรรยาแบบไหนนะที่คิดจะเก็บสามีในฉากของความรัก ก็ภรรยาในนามที่เพียงอาศัยปลอมฐานะเข้ามาร่วมห้องกับคนชั่วคราวแบบนี้สิ ปิ่นล่าคุณเป็นผู้หญิงนะผู้หญิงที่สวยมากเหมาะสำหรับการเป็นภรรยาที่สุด อย่าใช้คำหวานหรือว่าลิ้นของชายชาติเจ้าชู้ของคุณเลยมันไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาสำหรับฉันหรอกจำไว้ว่าขินเมียวตันคือสมญาของฉันแล้วเมื่อนั้นคุณจะไม่บังเกิดอารมณ์กระสันสวาทอะไรขึ้นมาเลยต่อให้ฉันเปลื้องผ้านอนอยู่ข้างๆคุณก็ตาม แต่อารมณ์ของผมมันวิถานผิดไปกว่าผู้ชายอื่นเขานาไม่ชอบความนุ่มนิ่มละมุนละไมนักหรอกเพราะเจอมามากจนเอียนตรงข้ามกับกระสันในความแข็งกระด้างดุดันชอบอย่างนางแมงมุมหรือมิฉะนั้นก็นางลายพาดกลอนทั้งที่รู้ว่ามันชอบฉีกเนื้อตัวผู้เสพเป็นภักษา ขาดคำเฉียบชัยณรงค์สะบัดตัวอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าแลบกำลังของเขาเหนือกว่าหล่อนมากมายนักปิ่นล่าผวาลอยเสียการทรงตัว เขากระชากไหล่กระตุกรั้งลงมาพร้อมกับพลิกตัวชั่วพริบตาเท่านั้นร่างของแม่เสือสาละวินก็กระดอนลงไปนอนหงายบนเตียงแทนที่เขาผู้โถมทับอยู่เบื้องบนฝ่ามืออันแข็งกร้าวขยุ่มลงไปบนคอเสื้อสเวตเตอร์แล้วกระชากคว้าขาดติดมือออกมาอย่างดุร้ายเหี้ยมเกรียม ท่ามกลางแสงไฟสวงอกอันปราศจากเครื่องห่อหุ้มชั้นในสว่างโพลนเป็นนวลใหญ่ปรากฏกลางสายตาอันลุกวาวของเขาอวบอลังเต่งเต้าเชิดชันหล่อนผงกศีรษะวูบขึ้นแต่แล้วก็กลับผงะหลังศีรษะกระแทกลงไปกับหมอนตามเดิมเพราะฝ่ามือข้างหนึ่งของเขาตะปบลงมาบนใบหน้ากดยันไว้แล้วมือราวกับคีมเหล็กอีกข้างหนึ่งก็จับที่ขอบกางเกงผ้ายืดกระชากสุดแรงเกิดอีกครั้งปรากฏเสียงผ้าขาดกระจุยเหมือนถูกตะขอเกี่ยว อีกวาบหนึ่งของความขาวผ่องละอองนวลปรากฏขึ้นจากเอวคอดและลอนหน้าท้องอันเครียดไปด้วยกล้ามเนื้อสมบูรณ์ตลอดลงไปตามแนวลำขาอวบคู่นั้น จนกระทั่งจรดเข่าอันเป็นตำแหน่งที่ผ้าของกางเกงถูกกระชากติดมือเข้าไปกองคาอยู่กลางลำตัว บังเป็นรูปสามเหลี่ยมจิ๋วสีดำสนิทเป็นมันรัดตึงเปรียด้วยแผ่นตี้แบบบิกินี ก่อนการเคลื่อนไหวทั้งมวลของหญิงสาวผู้เต็มไปด้วยพิษร้ายเฉียบสับฝ่ามือโครมลงไปในระหว่างขาทั้งคู่ที่เบียดชิดกันอยู่กระชากให้แยกออกแล้วกระตกปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติขนาดจิ๋วที่เสียบอยู่ในซองซ่อนตรงโคนขาอ่อนด้านในออกมาอย่างรวดเร็วปฏิกิริยาอันรุนแรงฉับไวชนิดนั้นมันเกิดขึ้นในระยะเวลาเพียงชั่ว1 ใน 10ของวินาทีเท่านั้น นั่นคือคินเมียวตันและนี่คือเฉียบชัยนรงค์เขาพูดเรียบๆเหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นขณะที่ถือปืนของหล่อนที่ยึดได้ถอยห่างออกมาปิ่นล่านอนนิ่งอยู่ในลักษณะเดิมตาสว่างพร้อนจับมาอย่างเขาไม่กระพริบหล่อนไม่ได้กระดุกกระดิกเลยและไม่สนใจที่จะปิดป้องในส่วนร่างกายตลอดจนส่วนบนที่ถูกฉีกกระชากขาดวิ่นออกอกงามซึ่งเปลือยเปล่าและลำตัวท่อนล่างที่บัดนี้เหลือแต่เพียงซับในบางจิ๋วรัดแนบเนื้อตัวเดียวอาการคล้ายจะตะลึงงงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นราวกับสายฟ้าแลบจนตัวหล่อนเองก็ไม่เชื่อมาก่อน เฉียบยังจับตาอยู่ที่หล่อนถอดแมกกาซีนจากท้ายด้ามออกมาดึงลำเลื่อนสลัดกระสุนนัดหนึ่งที่ประจำพร้อมอยู่ในรางเพลิงให้กระเด็นออกแล้วคว้าไว้ก่อนที่มันจะทันหล่นถึงพื้น ผมรู้ว่าคุณควรจะซ่อนเขี้ยวเล็บไว้ที่ไหนมันลับพอๆกับสิ่งที่ลับในตัวคุณนั่นแหละอย่าคิดว่าถ้ามันแนบติดอยู่ในโคนขาอ่อนด้านไหนของคุณแล้วผมจะคลำไม่พบหรือล้วงมันออกมาไม่ได้ขึ้นชื่อว่างูย่อมเห็นนมไก่อยู่ตลอดเวลา พร้อมกับกล่าวเขายกปากกระบอกขึ้นดมแล้วเสยะปาก กระสุนขาดแม็กไป3 นัดกลิ่นดินอับและก็รอยยิงสดๆร้อนๆเอาละบอกมาสิเมื่อหยกๆนี่เองคุณไปฆ่าใครมา เก่งจริงก็หาคำตอบเอาเอง คุณก็รู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าชายที่เข้ามาพบผมเมื่อกี้น่ะเป็นใครไม่ทราบ คุณปลอมตัวแปลงฐานะติดมากับรถขบวนนี้โดยอาศัยผมเป็นเครื่องนำทางก็เพื่อจะหาโอกาสสังหารสายลับม่านคนนั้นไม่ทราบเขาตายแล้วเหรอไม่ทราบดูเหมือนผมจะบอกคุณไว้ ว่าไม่ชอบให้ตัวเองตกเป็นเครื่องมือของใครไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามเฉียบพูดเหี้ยมเกรียม ไหนบอกมาสิผมควรจะเรียกค่าเสียหายยังไงดี ก็สุดแล้วแต่พิจารณา ร่างเกือบจะเปลือยตลอดนั้นต่อไปอย่างแดกดันไม่มีวี่แววประวันพรั่นพรึงสะเทินสะเทือนแม้แต่น้อย เขาหย่อนตัวนั่งหวบลงไปบนเตียงอีกครั้งปิ่นล่าลากขาทั้งสองงอขึ้นมาชันเข่าไว้แขนป้องไขว้ปิดทรวงอกอย่างแช่มช้า นี่เห็นจะเป็นการเตรียมป้องกันตัวกระมังมันแปลว่าผมจะต้องออกแรงอีกหน่อยใช่ไหมและบางทีคุณอาจจะต้องเจ็บตัวด้วยจะเอาอย่างนั้นเหรอเสียงเฉียบอ่อนลงกลัวไปกับอาการหัวเราะมองที่ปลีขาอ่อนด้านนอกและสีข้างขาวผ่องอวบอิ่มหน้าแต่ต้อง มืออันสากหนาวางลงไปบนเข่าทั้งคู่เคล้นหน่วงหนักเจ้าของเข่างามไม่เคลื่อนไหวป้องปัดใดๆทั้งสิ้นนอกจากคุมเชิงสกัดกั้นอธิปไตยในส่วนที่สำคัญกว่าช่วงเข่าเปลือยอยู่เช่นนั้น ฉันไม่ใช่ผู้หญิงใจสอนนักหรอกและก็ไม่กลัวเจ็บด้วยเออแน่นี่ยังกล้าท้าอีกเหรอ คุณจะให้ฉันทำยังไงกล่าวไหว้วิงวอนเพื่อขอให้คุณหยุดสิ่งชั่วๆในสมองของคุณขนาดนี้น่ะเหรอก็ถ้าฉันทำแบบนั้นคุณจะยอมยุติไหม อะไรเล่าที่ว่าเป็นสิ่งชั่วๆในสมองของผม ก็อะไรล่ะที่คุณทำกับฉันมาแล้วและกำลังจะทำอยู่เดี๋ยวนี้ มันชั่วมากไปกว่าการกระทำของคุณเหรอไม่ฆาตกร ถึงฉันจะเป็นฆาตกรฉันก็เป็นฆาตกรของศัตรูแห่งเผ่าพงและก็เอกราชแห่งเชื้อชาติของฉันเท่านั้น เฉียบวางคางลงไปบนผิวเกลี้ยงของลำขาที่ตั้งชันอยู่แล้วเลื่อนต่ำใกล้ลงมาอีกหล่อนมองดูอาการเคลื่อนคืบหน้าอย่างนุ่มนวลแผ่วเบาของเขาด้วยความสงบไม่ได้ขยับเขยื้อนมีปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้น แล้วมือของเขาก็ลูบผ่านตะโพกด้านข้างไปวนช้าๆอยู่ที่ขอบซับในท่อนล่างอันแบบบางในขณะที่ริมฝีปากจ่อชิดกับผิวบนเนินอกบริเวณที่ทะลักล้นรอยปิดไว้ของลำแขนออกมา จูบที่นั่นเบาๆ ผมไม่อยากจะใช้กำลังเลยขณะนี้เดี๋ยวนี้ดูคุณเปราะและก็บอบบางน่าถนอมเสียเหลือเกินเราอาจจะคบกันไปอีกนานพร้อมทั้งผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับเพราะฉะนั้นให้อะไรต่ออะไรของเราดำเนินไปในทางราบรื่นดีงามไม่ดีกว่าเหรอ ปิ่นล่ายิ้มมุมปากกระซิบตอบ คุณพูดเหมือนไอ้ควายโง่ๆอะไรสักตัวหนึ่งที่กำลังเคลมผู้หญิงโดยเอาผลประโยชน์เข้ามาล่อ คราวนี้เขาจูบหนักหน่วงที่ริมฝีปากซึ่งไม่ได้เบนหนี ก็ทำนองนั้นแหละแผ่นตี้ตัวนี้ของคุณบางเหลือเกินคุณจะถอดเองหรือว่าจะให้ผมกระชากออก ฉันไม่เคยเปลื้องผ้าให้แก่ความปรารถนาของใครมาก่อนเลยถ้างั้นผมช่วยเอง ขาดคำปรากฏเสียงลั่นปึดเฉียบกระชากซับในกลางลำตัวชิ้นสุดท้ายของหล่อนขาดติดมือออกมาร่างอันขาวโพลนเหมือนตุ๊กตางามคู่นั้นสะดุ้งไหวเบาๆแต่ก็ไม่มีปฏิกิริยากระตกกระตากอะไรมากไปกว่านั้นคงนั่งชันเข่าแขนประคองป้องอกมองเขานิ่งในลักษณะเดิมแล้วหัวเราะออกมาเบาๆเหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้น คุณนี่ชำนาญเหลือเกินนะกระชากเพียง3 ครั้งเท่านั้นฉันไม่มีอะไรติดตัวเลย ถ้ากระชากครั้งที่4เนื้อส่วนใดส่วนหนึ่งของคุณอาจจะติดมือออกมาเพราะฉะนั้นอย่าต้องให้ผมใช้วิธีนั้นเลย ฉันก็ไม่ชอบวิธีนั้นเหมือนกันขออะไรสักนิดได้ไหม จะขออะไรก็ได้ทั้งนั้นยกเว้นอย่างเดียวคือขอไม่ให้ผมข่มขืนคุณอย่างสมยอมง่ายๆนะปิลล่า สู้ให้สุดฤทธิ์เหมือนนางเสือดาวทีเดียวผมชอบแบบนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้หญิงที่ฆ่าคนเก่งๆอย่างคุณ พร้อมกับกล่าวเขาถอยออกไปรินบลันดีดื่มอย่างใจเย็นแล้วดึงชายเสื้อออกจากขอบกางเกงปลดดุมถอดออกเปลือยท่อนบนเห็นเนื้อแข็งเป็นมัดๆเหวี่ยงปืนของตนเองกับปืนของหล่อนที่ยึดได้เข้าไปในตู้เล็กๆประจำห้องเพื่อไม่ให้หยิบฉวยขึ้นมาได้ง่ายๆฉันไม่ขอร้องคนในเรื่องนั้นหรอกและถ้าคุณพอใจจะทำยังไงกับฉันก็เชิญเลยแต่ปิดไฟหน่อยได้ไหม ทำไมต้องปิด ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในความมืดดีกว่า ตกลงเฉียบว่าพร้อมกับหมุนตัวเข้าไปหาสวิตช์ไฟประจำห้อง ทันทีที่ไฟดับมืดลงแล้วหันตัวกลับมาอีกครั้งเฉียบสะดุ้งเฮือกร้องลั่นออกมาอย่างลืมตัวอะไรชนิดหนึ่งในความมืดที่รอจังหวะอยู่แล้วเหวี่ยงมากระทบกลางหว่างขาของเขาอย่างถนัดถนีแม่นยำที่สุดปรากฏเสียงดังโผล่สนั่นรู้สึกคล้ายๆกับว่ามันจะเป็นส่วนหลังเท้าที่สะบัดเตะออกมาเต็มเหนียวครั้งแรกมันเสียวปราบเข้าไปในท้องน้อยต่อมาก็ปวดซ่านไปหมดทุกระบบประสาทหูอื้อตาพร่าพรายจุกเสียดแน่นหน้าอกหน้ามืดวูบลง เขากัดฟันสบถขณะที่งอตัวลงเป็นกุ้งเผาแต่มันไม่มีเสียงใดๆจะลอดออกมาได้พยายามอย่างยิ่งที่จะสะกดกั้นความเจ็บปวดจุกเสียดไว้และอยากจะพุ่งเข้าฉีกหล่อนออกเป็นชิ้นๆแต่หมดหวังเขาไม่สามารถจะขยับเขยื้อนเช่นไรได้อีกเลยนอกจากร่วงโครมลงไปหงิกงออยู่กับพื้น สติอันเลือนรางยังไม่ถึงกับขาดลอยไปในขณะนั้นหูแว่วเสียงหัวเราะต่ำๆในลำคอและมีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วภายในห้องสัมผัสกับช่วงขาที่เหยียบย่ำข้ามศีรษะเข้าไปต่อมาอีกไฟในห้องก็สว่างขึ้นตามเดิม ภาพที่เห็นอย่างสั่นพร่าแม่เสือร้ายแห่งสาละวินบัดนี้ยืนตระหง่านอยู่หน้าประตูหล่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่เรียบร้อยแล้วกำลังกลัดดุมเสื้อเม็ดสุดท้ายริมฝีปากแต้มยิ้มน้อยๆอยู่เช่นเดิมแต่ตาลุกโรดจับมายังใบหน้าอันบิดเบี้ยวเหยเกของเขาซึ่งขณะนี้ถกไถอยู่กับพื้นตรงแทบเท้า นั่นคือเฉียบชัยนรงค์และนี่ก็คือขินเมียวตัน หล่อนเลียนประโยคคำพูดของเขาที่เคยประกาศไว้เมื่อหยกหยกนี่เองขณะที่เขากระชากเสื้อผ้าของหล่อนขาดลุ่ยไปแล้วก้าวข้ามร่างเขาตรงไปที่ตู้เล็กๆประจำห้องที่เขาเอาปืนทั้งสองกระบอกเก็บไว้เฉียบพยายามจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่สามารถทำได้นอกจากนอนแยกเขี้ยวกุมแน่นอยู่ตรงบริเวณที่ถูกเตะนั้นหล่อนเตะแรงจริงๆและผลของมันก็ทำให้เขากลายเป็นอัมพาตไปชั่วขณะ ปิ่นล่าซ่อนปืนของหล่อนไว้ที่เดิมส่วนปืนของเขาถือดอกไว้ในอุ้งมือทรุดตัวลงนั่งจ่อลำกล้องติดศีรษะเขาด้วยสีหน้าอันดุดันแต่แล้วก็เปลี่ยนมายิ้มอีกเช่นเดิมถอนปืนออกจากเป้าหมายที่จ่อไว้ ฉันเตือนคุณแล้วด้วยวาจาไม่คิดเลยว่าจำเป็นจะต้องเตือนด้วยการกระทำและทั้งๆที่ไม่น่าจะต้องขอโทษเลยฉันขอโทษคุณฉันไม่โกรธคุณหรอกที่คุณทำอะไรกับฉันและคุณก็ต้องไม่โกรธฉันด้วยถ้าคุณมีใจเป็นนักเลงพอ เฉียบพูดไม่ออกหน้าซีดจนเขียวรู้สึกหน้ามืดวิงเวียนเหมือนจะเป็นลมแต่หูและตาอันพร่าพรายยังพอที่จะเห็นและได้ยินการเคลื่อนไหวทุกชนิดใกล้ตัวได้อย่างเลือนๆเหมือนตกอยู่ในห้วงฝันร้าย เป็นครั้งแรกในชีวิตที่จิงจอกร้ายอย่างเขาเสียท่าฝ่ายตรงข้ามมิหนำซ้ำฝ่ายตรงข้ามผู้นั้นยังเป็นเพียงผู้หญิง ความจริงเขาไม่ได้ประมาทหล่อนเลยจังหวะมันพลาดเพียงชั่วพริบตาเดียวที่คาดไปไม่ถึงเท่านั้น บนความเจ็บปวดรวดร้าวเฉียบอยากจะกลั้นใจตายไปเสียให้รู้แล้วรู้รอด อย่านึกว่าฉันเจตนาทำร้ายคุณ เสียงเรื่อยๆนั้น แว่วผ่านมาให้ได้ยินอีก เพียงแต่ประท้วงเชียงขอร้องให้คุณหยุดเท่านั้นเราจะคบกันอีกต่อไปเท่าที่จะคบกันได้ข้อตกลงทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เป็นไปเหมือนเดิมได้ไหม ทั้งที่หลับตากัดฟันอยู่เขาพยักหน้างึกๆเชิงรับปาก ดีมากฉันรู้ว่าน้ำใจคนอย่างคนกว้างขวางขนาดไหน พร้อมกับพูดหล่อนพยายามประคองเขาให้ขึ้นมานอนบนเตียงแต่เฉียบสั่นศีรษะร้องออกมาเบาๆและพูดลอดไรฟันอย่างเยือกเย็น ไม่ต้องฉันยังขยับตัวไม่ได้ปล่อยให้นอนตรงนี้แหละ บลันดีไหม ไม่ จะช่วยอะไรได้บ้างถอดเสื้อผ้าให้คุณดูเอาไหมเผื่อมันจะทุเลาลงได้ ไปลงนรกเสียปิ่นล่า เขาพรุสวาท ปิ่นล่าแห่งแคว้นฉานหัวเราะมือหนึ่งคว้าไหล่อีกมือหนึ่งขยุ่มเข็มขัดด้านหลังหิ้วร่างของเขาโยนส่งไปบนเตียงด้วยพละกำลังที่กล้าแข็งเกินหญิงเฉียบร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดอีกครั้งจากการเคลื่อนไหวขยับเขยื้อนตัวชนิดนั้นขึ้นไปนอนคูหมดเขี้ยวหมดเล็บหมดปัญญาหล่อนทิ้งกายลงนั่งแนบชิดเขาใช้ปากกระบอกปืนเขี่ยวปลายคางให้หันหน้ามาเผชิญอีกมือหนึ่งยื่นพรวดเข้าไปตรงหน้ามันคือสถานที่นัดพบในการ์ดสีขาวที่เขามอบให้เส่งล่าไป บอกหน่อยเสียเนี่ยอะไร ข้าเส่งล่าและก็ยึดมาได้ใช่ไหมใช่ก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนี่มาถามทำไม จะเหยียบเรือสองแคมทำงานสองหน้าอย่างนั้นเหรอคบทั้งหน่วยสืบราชการลับม่านคบทั้งหน่วยกู้ชาติไทยใหญ่แบบนี้เขาเรียกว่าหักหลังกันใช่ไหม เท่าที่มาแล้วผมยังไม่เคยหักหลังใครแต่ต่อไปไม่แน่ เส่งล่านัดไปเจรจาตกลงอะไรกับคุณ เงื่อนไขรายละเอียดเกี่ยวกับข้อตกลงในการล่าหัวขินเมียวตัน น่าเสียดายเส่งล่าไปพบคุณไม่ได้แล้วล่ะและโดยวันเวลานั้นฉันจะไปแทนคุณควรจะเตรียมหาตัวอย่างอาวุธงวดต่อไปที่จะส่งขายให้ฉันด้วยและวันนั้นฉันจะบอกคุณว่าสินที่จะส่งชดใช้ให้คุณน่ะจะลำเลียงมาส่งให้โดยเส้นทางสายใดหรือว่าคุณต้องการจะให้ไปส่งใครที่ไหนเอาละนอนพักให้สบายเถอะฉันไปก่อนละ จบคำพูดหล่อนวางปืนของเขาคืนไว้ให้ข้างๆหมอนแล้วถอยออกมาอย่างรวดเร็วปิดสวิตช์ไฟในห้องดับมืดพร้อมกับเปิดประตูหายลับออกไปก่อนที่เฉียบจะเคลื่อนไหวอย่างใดได้